สวัสดีค่ะ นักเรียนน้อย นักเรียนน้อย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนน้อยมาโรงเรียนนะคะ ดื่มนมมาด้วยนะคะ เดี๋ยว เราจะไปดูบ้านพี่บ่าวทินกันนะคะอู้บ้านอยู่ใกล้โรงเรียนมากเลยอู้ นี่นะคะ หลังนี้ เป็นบ้านพี่บ่าวทินนะคะ โอ้โห พี่บ่าวทินนี่เป็นเศรษฐีนะคะ มีบ้านสองหลังสามหลังเลยนะคะ นี่ โอ้มีร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะ นี่นะคะ โอ้ สุดยอดมากนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปหาพี่บ่าวทินกัน นี่นะคะ หลังแรกอยู่แต่ตรงนู้นนะคะ ก็เป็นร้านค้าเหมือนกัน
ครับ
โอ้สวัสดีค่ะ โอ้วันนี้นะคะ เราเพิ่งมาเจอบ้านพี่บ่าวถิ่นครั้งแรกโอ้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ มี อยู่หน้าโรงเรียนเลยนะคะ หน้าโรงเรียนพอดีเลย อยู่หน้าโรงเรียนพอดีเลยนะคะ สุดยอดมากนะคะ ขยันขันแข็งมากเลย ขยันขันแข็งมากเลยนะคะ ที่นี่
นึกว่ามันหยุด
ไลฟ์อยู่ป่ะเนี่ย
ไม่ได้ไม่ถ่ายคลิป ก็ไม่ได้มาหาพี่ถิ่นเนาะก็เราก็มาดูโออันนี้เป็น
อันนี้เป็น
อะไรนะคะของฝาก
อันนี้
น้องมาเยี่ยมบ้านใช่ไหม
ทำบุญ ใช่
คือน้องมาเยี่ยมบ้านใช่ไหมคะน้องมาเยี่ยมบ้านนะ
ใช่ ไม่มีอะไรปิดปากปิดอะไรไม่เกี่ยวกัน
อ๋อไม่มีอะไรปิดปาก มันหมายถึงยังไงนะพี่ คือนี่อันนี้คือ มันปิดไม่อยู่นะคะ ปากหนูกว้างกว่าไอติมนะคะ นี่มันปิดไม่น่าอยู่นะพี่น้องนี่ ขอบคุณมากมายนะคะ พี่ถินกับภรรยาเนาะพี่บอลเนาะ พี่บอลสวัสดีค่ะ ก็เนาะ ฝากพี่บอลด้วยนะบอลบอลออนทัวร์ใช่ไหมคะ
ครับผม
อนุมัติว่าไงพ่อ อ๋ออนุมัติแล้วใช่ไหม
เขาแปลว่าอนุมัติแล้วใช่ไหม
แปลว่าอนุมัติแล้วนะคะ
ได้เลยด้วย
แล้วมันที่นี่ที่แพงไหมพี่ ที่แพงไหม
แพงแพง
ไรละ
แพงไม่รู้เป็นอะไรมันเป็นที่แบบว่า
โอ้เป็น บอส
ประมาณว่าผู้ใดก็อยากได้อย่างสินะมันบ่แม่นแพงตามอันนี้นะคือคนมีเงินเขาอยากออกมาแบบหาธรรมชาติ
บรรยากาศมันดี บรรยากาศมันดีมันอยู่กับภูเขามันอยู่กับทิวทัศน์
ใช่ ใช่ มันเป็นทิวทัศน์พร้อมมันบรรยากาศพร้อมมันบ่ได้แม่นแพงเพราะอย่างอื่นแบบว่าว่าง่ายๆคือ
มันเขาซื้อ
มีแต่พวกเศรษฐีเขามาซื้อมา
เขา พวก
มันก็เลย
ว่าง่ายๆว่าคนมีตังเพิ่นสิมาซื้อเพื่อพักผ่อน
แมน หลายนะอยู่ทั้งผู้นี่เขาจะมาอยู่หลายแมน
เทิงผู้ แม่
พวกเกษียณพวกครูพวกราชการทั้งหลายเขามาซื้อไป
แม่นเพิ่นสิมักมาเฮ็ดบ้านโมเดิร์นอยู่จังซี่
เฮ็ดแมนโมเดิร์นไว้
เนาะค่ะ ก็
นี่ครับส่วนหลายเขาจะแบบนั้น ไปซื้อไว้
แม่สนใจสักหลังไหมคะ แม่กินอย่างเดียวเลยนะคะ แม่ไม่ห่วงคนอื่นเลยนะคะ
ต้องกินค่ะ
เพราะว่าปิดปากใช่ไหมคะมันปิดอยู่ไหมแม่
ไม่อยู่อ่ะ
ไม่อยู่นะคะไม่อยู่นะคะไม่อยู่นะคะไม่อยู่
ต้องมีก๊อกสองค่ะวันนี้
ไม่อยู่นะคะมีก๊อกสองด้วยนะคะ รู้สึกเขาจะ
รู้ใจเห็นไหมเนี่ยเขามาเขาให้กินเลย
เพราะว่าปิดปากไว้ก่อนเลยใช่ไหมคะมาถึงปิดไว้ก่อนเลยนะคะโอเคปิดไว้ก่อนเลย
ปิด
ไม่รู้
ก็ไม่อยู่มัน
ไม่รู้
ตอนนี้
ไม่รู้จะมิดหรือไม่มิดยังไม่รู้นะคะของเจนีก็เจนีปากกว้างนะคะอันเดียวนี่มันยังไงไม่รู้นะคะ พ่อนี่แทะอย่างเดียวเลยอันนี้คือ เขายังไม่ได้
พักหลาย
ขัว
ยังไม่ได้
เขายังไม่ได้ขัวเลยมันจะไปออกบอเขาต้องขัวก่อน
ฮะ กินยังไม่ได้เหรอ
อันนี้มันกินไม่ได้ เขาต้องขัวก่อน
ลืมถามมากินเลยป่ะ
เดี๋ยวผมจะให้ บอลเขาหาแล้วคั่วไปให้
นี่คั่วละมั้ง
บอท่านใดขัว อย่ามัว
นี่ไม่ต้องแกะยากเลยบีบ
คั่วกับกินแบบนี้คนละรสชาตินะคะ
เมียนค่ะ แต่ว่าหนูว่าคั่วอะไรมันอร่อยกว่ามัน
ถามว่ากินได้เลยป่ะ
ไปซื้อเขาไป
มันต้องคั่วก่อน
มันต้องคั่วก่อนมันถึงหอมพ่อ บักบกค่ะบักบกหนูเห็น
ของแปลก
พี่ถินที่นี่เขาหนูเห็นเยอะมากเลยเนาะตรงที่เราผ่านมาเนาะ
เยอะเยอะ
แถวบ้านไม่เคยมี
ภาษาไทยเอิญหยังภาษาลาวเอิญบักบกภาษาไทยเขาเอิญว่า
กระบอกเหมือนกันเนี่ย
กระบอกคือกันเนาะค่ะเนาะนี่พี่น้องเคยกินบ่
ขายถุงละ
เดี๋ยวนี้ขึ้นชื่อแล้วนะ
นี่นะอันนี้20เราถุง
ไม่ได้คั่วนะคะ
อันนี้บ่ได้คั่ว20 บาทแต่ว่าก็อย่าว่าเขาขายแพงเด้อพี่น้องค่ะเพราะว่าโอ้ ซัวสิทุบอีกได้ค่ะเนาะ
ตอนพา
ตอนพานะคะตอนพา
ขาดกับนี่
แม่นค่ะ
ขาดกับมี
แม่นค่ะตอนพานี่
บกเฮ็ดนะ
นี่ไงนี่
เนี่ยพี่ก้องสุริยา
นี่พี่สุริยานี่พามาบกนะนี่
พามาบก พามาบก แท้ๆเลยนะคะ
เพราะว่ากล้องสุริยาไม่มีสติค่ะ
นี่ค่ะขาดสติเหรอคะ อ๋อมีขาดสติด้วยนะคะ
แค่พามาบกก็โดนแล้ว
ไม่มีสติแล้วนะคะ
ไม่มีสติค่ะ
ฉันจะได้ขอบุญด้วย
วันนี้พี่ถินทำโรงทานนี่ใช่ไหม วันนี้พี่ถินทำโรงทานนี่ใช่ไหม ทำโรงทานนี่ใช่ไหมวันนี้
ใช้ทุกวัน
วันนี้ไปโรงทานอีกใช่ไหมคะ พี่ก็ไปใช่ไหม
ไม่ได้ไป
ไปพี่ถินคนเดียว
เอาน้ำไปโรงทาน
ไม่ได้ไร
มาแจกไปด้วย
จะบ่ายค่ะเดี๋ยวเอาอันนั้นนะ
นี่วันหนึ่ง
คิดตังก่อนเดี๋ยวจะงงค่ะคิดตังก่อน
คิดตังก่อน
คิดตังก่อนเดี๋ยวงง
วันนี้มีแกงส้มกุ้งไว้
ฮะ
แกงส้มกุ้งมะละกอมีไหม
แถวนี้ไม่มี
ไม่มั่นใจเนาะ
นม6แพ็คขนม4กล่องไอ้2กล่องกับ2ห่อ
ที่เขียนหมายเลขบัญชีธนาคารพี่ให้ผมด้วย
จะส่งให้ใช่ไหม
จะส่งให้
เดี๋ยวส่งให้คือ
ขวดนึงบวก
อะไร
เดี๋ยวแม่ค้าคิดตังค์ผิดเดี๋ยวเพิ่ง
เดี๋ยวแม่ค้าคิดตังค์ผิดนะคะ
น้องบุกยังลูก 3 X แล้วก็ L ไหม
ขนมอีก
คุณนาย
ขนมอีกยืนมา
คุณนายทำไมเหงื่อซ่าเลยน่ะฮะ ไปทำอะไรทำไมเหงื่อ
แปรงด้วยแปรงคิดหรือยังน้ำยาปรับผ้านุ่ม
นี่นะคะ
ขนมถือมาลูกมีขนมอะไรมั่งได้ป้าคิดตังค์ก่อน
3X เลย
ต้องเอาตังค์นะแล้วก็คิดราคาขายนะเดี๋ยวโดน เพราะว่าหนูก็ต้องไปซื้อ ร้านอื่นอยู่ดีนะ
กาแฟในรถเหรอ
ถ้าเถ
มี
อันนี้ก็ธุรกิจของ คุณบ่าวทินนะคะ วันนี้ เรามาชมธุรกิจของพี่บ่าวทิน
มีนักเรียนกี่คนนะพี่ อันนี้มี50 คนนะคะ หนูจะซื้อของฝากให้เด็กๆด้วยจ้ะ เอาให้คุณ
แต่นี่ก็ <laughs> เมื่อก่อนก็ทำบ่อยเหมือนกัน <laughs> จะวางโต๊ะนี่เลยส่วนมากก็จะแจกนมแต่ว่าคนละกล่องละกล่อง แต่ว่า
ถึงปอใดนี่พี่ทินป.6บ่ โรงเรียน
ป.1 หอดป.6
ป.1 หอดป.6 อนุบาลเรียนอยู่นี่อยู่บ่
อนุบาล
อนุบาลก็เรียนนี่
ปีนี้50 กว่าคนไม่ใช่เหรอปีที่แล้ว60 คน ปีแล้ว60คือลดไป10 คนปีที่แล้วกับปีนี้ เพราะว่าจะแจกของเราจะรู้ว่านักเรียนมีกี่คนเพราะว่าเราจะรู้เพราะว่าเวลาจัดของให้ แต่เวลาแจกดีมันบ่แม่นจังซั่นเลยเหรอ พ่อแม่เขามา
พ่อแม่เขามาพร้อมแม่นวะ
โดยเฉพาะอนุบาลเนาะ
อนุบาลพ่อแม่เขามา
อันนี้เดี๋ยวหนูจะซื้อไปให้โรงเรียน
อันนี้
นี่นะถ้า
วันนี้พี่พุทธ
เจนี่
อะไรเนี่ย
เจนี่
สักยันครับ
เขียนไว้ทำไมอ่ะ
บังเกตสักยันให้
อะไร
สักแล้วก็ไม่ยอมให้เขาลบแล้วก็มาห้าม
ใส่เวลาหา
ใส่เสื้อแขนยาวด้วย
ทำไม
หาหน้าแบบตามหน้าได้เลย หาหน้าเขา
อะไรบ้างคะวันนี้
วันนี้มีน้ำนะขึ้นไปดูได้
อ่ะมา
วันนี้ก็แจกอีกวันหนึ่งนะ
อีกวันหนึ่งนะคะพี่ถินก็จะมีเครื่องดื่มนะคะ
เครื่องดื่มสามารถจะเป็น
อันนี้ไม่เกี่ยวกับอันไม่เกี่ยวกับขบวนนะคะอันนี้เป็นของพี่ถินเองนะคะศรัทธาเอามาจากร้านพี่ถินเองนะคะไม่เกี่ยวกับขบวนนะคะไม่ใช่ว่าเราเอาในขบวนมาแล้วมาทำโรงทานไม่ใช่อย่างนั้นนะคะของพี่ถินเองนะคะ
แค่คิดก็
ค่ะ
เป็นทุกข์แล้วครับผม
แค่คิดก็เป็นทุกข์นะคะเพราะว่าที่ผ่านมาก็ทุกข์อยู่แล้วนะคะ
คิดนั่นแหละ
เพราะว่าคิดใช่ไหมพี่พุทธไม่น่าเลยนะ ไม่น่าพูดถูกเลยนะ ไม่น่าพูดถูกเลยอ่ะ
เราไม่คิดก็ไม่ทุกข์แล้ว
วันนี้นะคะพี่ถินเป็นโรงทานมา2 วันแล้วเนาะพี่เนาะอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะอนุโมทนากับพี่ถินด้วยให้ร่ำรวยเงินทองนะคะ
เราอยู่ในพื้นที่เราจะรู้ว่ากว่าจะถึงบ้านคนเนี่ยมันไกล
มันไกล
แล้วพูดตามตรงพูด ไม่ต้องแบบคนบริจาคของน้อยมาก
น้ำแข็งมีอยู่ น้ำแข็งมีอยู่
ที่ น้ำแข็งพอมี
เพราะว่ามันก็
แล้วถึงจะเอาไปแจกที่ไหนเองพวกเรา
นี่จะไปลงนี่ก็ร้อนก็แจกไปเรื่อยๆให้ขบวนที่ตามหลวงตาเนี่ยได้ดื่มเพราะว่ามันร้อนเนาะ
แกก็ไปเรื่อยๆ ค่ะ มันร้อนค่ะมันร้อนจากนี้ไปเรามีบ้านไหมพี่ดิน
มันร้อน ก็ลงเขาไปถึงมีก็ประมาณสัก8
ลงเขาไป
โล 9 โลถึงจะเจอ
อ๋อ
ถึงจะเจออีกหมู่บ้านหนึ่ง
จะไปเจออีกหมู่บ้าน แล้วมันจะมีสัญญาณไหมล่ะพี่ถิน
อ๋อมีมันจะหายตรงข้างบนนี่ ประมาณสัก500 เมตรหรืออะไรประมาณนี้
อืม
แล้ว
อันนี้หนูช่วยค่าน้ำวันนี้นะพี่ถิน
เอา
ช่วยกันอนุโมทนา
ครับอนุโมทนาสาธุครับ
อนุโมทนาช่วยกันค่ะ
สาธุเด้อ
ช่วยกันวันนี้นะคะไม่เหลือไม่ให้เหลือเอาใส่
ถ้าเหลือเรื่องอะไรบอกถินจะ ทำโรงทานให้กับเด็ก
ค่ะแล้วแต่พี่ถิน
นักเรียนต่อเด้อ
แล้วแต่พี่ถินนะคะแล้วแต่พี่ถินนะคะอนุโมทนาบุญร่วมกันเพราะว่าตัวเราเองก็ไม่มีเวลาที่จะมาทำอย่างนี้เนาะพี่เนาะเราก็ไม่มีเวลาที่จะมาทำเราก็เลย
น้ำม้อย ขออนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ เสี่ยตั้มเจ๊ณีนะครับฝากกดไลค์กดติดตามอย่าข้ามโฆษณาเด้อช่องศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจ๊ณีแล้วก็ช่องของตั้มดั้มซิ่งนะครับ
เอาให้พี่ถินแบบนี้ดีกว่า ค่ะ ค่ะ
ทั้งเพจทั้ง YouTube นะครับเด้อขอให้เจริญเจริญทั้งครอบครัวทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกนะครับมีแต่ความสุขความเจริญกิจการการงานให้โอ้โหเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านเด้อ
สาธุค่ะ ค่ะสาธุค่ะ โอ้สาธุ
สาธุครับผม
พี่ถินก็เหมือนกันนะคะร่วมบุญกันพี่ถินก็เหมือนกันให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญนะคะ
ครับสาธุ ครับสา
ผู้ใจบุญกับเด็กๆนะคะ
ครับ นี่
เราไม่มีอะไรนะคะนี่เราพูด ไม่ <laughs> นะคะเราไม่มีอะไรกันเลยนะคะอาจจะพูดกับพี่ถินนี่เราจะยาว
ไอ้คำเหล่านี่
เอากี่ถุงเอากี่ถุง
ไม่ก็ใช่ไง
เบอร์
เราไม่ได้ทำเราก็ช่วยพี่ถินไป500เพราะว่าเราเหลือตังค์600เราช่วยพี่ถิน500เราเหลือ100เดียว <laughs> ก็อนุโมทนาบุญร่วมกันค่ะ
หนูจะไปให้เด็กๆที่เรียน
อ๋อไปให้เลยไหม
ฝากกระถิ่นไว้ได้ไหม
เอา
แล้วก็ไปให้เอาวันนี้เขาเปิดเรียนเหรอ
โรงเรียนเปิดอยู่นักเรียนเข้าไปเรียนแล้ว
ไปถ่ายให้ด้วยก็ได้ปะ
นักเรียนเข้าไปเรียนแล้วไป
ผมเอาเบอร์โทรน้องบอลไว้แล้วนะท่านพี่
ครับได้ครับผมได้ไม่มี
ครับผม
เอาเบอร์โทรไว้แล้วใช่ไหมคะ
ครับผมเอาเบอร์โทรแล้วครับ
ค่ะหนูยังไม่ได้คิดน้ำแข็งเลยพี่ถินเดี๋ยวหนูไปคิดก่อน
ผมเอาเบอร์โทรน้องบอลเก็บไว้แล้ว
นี่ยังไปไหน
อันนี้เจนีก็จะไป อันนี้เจนีก็จะไปตามทางของเจนีอะค่ะ เจนีก็ร่วมพี่ถินไปแล้วแต่เจนีก็จะไปตามทางของเจนีอีก เจนีจะไปตามทางของเจนีแหละค่ะทางของเจนีอยู่ข้างทางเรื่อยๆ
เจนี่พูดมากจังแล้วกินน้ำคอแห้ง
โอ๊ยไม่ได้ผิดกฎ เท่าไหร่แล้วน่ะนี่น้ำแข็งด้วย
ถ้ามัน 1 2 3
มันเตลิดเงินหนูไหมนี่
มันไม่เจริญมัน
นี่นับก่อนเด้อแล้วนับรวบ แล้วนับรวบมันยัง
เออนับดีๆ
อันนั้นอันช่วยพี่ไออันช่วยพี่ถินต่างหากอันนี้ของหนูต่างหาก เป็นเท่าไหร่ไม่ใช่มันตะเลิดนี่
ไม่ตะเลิด
เงิน100 เดียวทำไมมันหลายเถอะวะน้ำแข็งด้วย
น้ำแข็ง
เงิน100 เดียวทำไมมันหลาย
น้ำแข็งทำบุญด้วย
โอ้น้ำแข็งทำบุญด้วยโอ้ มีการทำบุญร่วมกันอีกพี่น้องเอ้ย น้ำขวดละ10 บาท
10 กว่าขวดนั่นน่ะ
หนูไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่นะหนูให้แกไป100 เดียวเพราะว่าหนูเหลือ100 เดียว อ่ะสาธุด้วยกันมัน10มันกี่ขวด
นะที่นี่มาอีก100
ทำไมอีก100มันหมดแล้วไงมี600ไงก็ซื้อน้ำ100ให้พี่ถิ่น500หมดแล้วไง
น้ำนี่ได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยน้ำนั้นเจอกันเย็นนี้ไหมเฮ้ยมันผิดกฎเฮ้ยแกเนี่ยเอามามั่วซั่วเลย
เป็นน้ำนั้นแล้วก็ไล่กลับให้หมดเลย แม่ขาวจะไล่เอง
น้ำนั้นเจอกันตอนเย็นนี่
ไล่ตรงนี้เลย
ไหนพี่จะไปพี่กุ้งจะไปแจกขนมเลยไหมเออเดี๋ยวคลิปนี้จบเราไปแจกขนมตรงนี้
ไล่แล้วไล่ไปแล้ว เป็นไงไล่ไปแล้ว
ยังอยู่เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ก็เป็นความสนุกสนานเฮฮาก็เป็นการช่วยอุดหนุน
ไม่ปกติ
ช่วยอุดหนุนพี่ถินเนาะพี่กุ้งเนาะเออนานๆเรามาเจอพี่น้องเราก็ช่วยอุดหนุนกันค่ะก็ขอบคุณนะคะ แม่ขาวนี่กินอย่างเดียวเลยใช่ไหม
อันนี้เขากัดไม่เข้าแม่ขาวก็เลยได้กินให้
ขอบคุณค่ะสาธุอนุโมทนาบุญนะคะกับศรัทธาทุกคนทุกท่านนะคะร่ำรวยเงินทองโอ้ยพี่พุทธทำอะไร
โอ้ยได้ยินเสียง
ตกใจหมดเลย
ได้ยินเสียง
สุขภาพแข็งแรง
ไม่ใช่ครับนี่ครับนี่ครับเจนี
ไม่ได้ยินเสียงไงมันหูมันแว่วไงเออ สาธุค่ะ